กับสวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ หลังจากที่ผมบ่ได้ลงช่อง YouTube ไปนานเลยนะครับ แล้วก็มีคน ไปซอกนะครับ ไปซอกไปหาว่าน หาสมุนไพรต่างๆนะครับ แล้วไปเจอเบอร์โทรผมนะครับ แล้วก็ติดต่อมานะครับ ผมก็เลยจะลงเอ่อให้ดูนะครับ ว่ามี สมุนไพรตัวใดนะครับ มีว่านอีหยังแน่นะครับ ที่จะสามารถไปบำบัดและบรรเทานะครับ สิ่งที่เฮาในธาตุในขันธ์เฮานะครับอ่านะครับผม เอานะครับมื้อนี้คลิปนี้นะครับ ป่าเขียวนะครับ อ่าสีมา ไทยหวานตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นว่านสืบทอดนะครับ จากนะครับ ฟังเพื่อนบ้านนะครับ อ่าฟังเพื่อนบ้าน ที่ได้นำว่านชนิดนี้นะครับ มาปลูก ไว้ทาให้พี่ให้น้องทุกท่านได้บูชาไป ใส่ แล้วก็ไป ซอยผู้คนต่างๆนะครับ แต่ผมขายใน Facebook อะ ไอ้ให้บูชานะครับบ่แม่นขายดอกถ้าว่าขายมันสิมันสิอันนั้นนะครับเนาะให้บูชานะครับ บอกคำว่าบูชานี่แหละคือบอกมาแต่พ่อแต่แม่เฮานะครับที่สิน่าฟังกว่านะครับ ให้พี่น้องบูชาไปครูบาอาจารย์บูชาไปก็หลายแล้วนะครับ บ้านนี้เพิ่นโทรมาบอกว่าแถวบ้านเพิ่นนะครับ อยู่ฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ แถว เอ่อ เมืองสปปนะครับลาวนะครับ อีเพราะว่าไปอยู่นำหมู่บ้านอยู่นำชนเผ่าบางสิ่งบางอย่างไปหันมานี่ ก็ยังเหลือนะครับ เหลือหยังเหลือยาสั่งนะครับ เหลือยาสั่งยาเบื่อยาเมายังเอาใส่กันอยู่เท่าซุมื้อนี้นะครับ แล้วบาดนี้ สิแก้ไขจั่งใดนะครับสิหาว่านชนิดใดนะครับเออหายาชนิดใดไปป้องกันไปแก้นะครับ อันนี้ผมสิให้เบิ่งต่อไปนี่นะครับ เป็นว่านชนิดหนึ่งนะครับ แล้วผมขอบอกไปก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลศรัทธาค่อยเอาไปปลูกศรัทธาค่อยมาบูชานะครับ แต่ผมก็ปล่อยออกไปนะครับ ปีนี้นี่ เป็นปีที่สองที่ได้ปล่อยว่านชนิดนี้ออกไป นะครับ ประมาณ ยี่สิบกว่าคนแหละครับ ที่ปล่อยออกไปนะครับ ให้เพิ่นบูชาต่อไป ส่วนมากที่มีแต่พวก ปู่แถเป็นปู่ฤาษีจังซี่นะครับ เป็นสำนักต่างๆ แล้วก็เป็นสำนักสงฆ์หรือว่าวัดวาอารามต่างๆ จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นมีลูกศิษย์ลูกหาไปถูกนั่นถูกนี่ถูกยาเบื่อยาสั่ง ยาหยังมานะครับ เพิ่นเอาว่านตัวนี้ไปถอนกะ ฟื้นคืนมาจนทำงานได้นะครับ เอานะครับ ว่านชนิดนี้มีมีชื่อว่าว่านตีกับนะครับ ว่านตีกับหรือว่านสวนกับกะเอิ้นนะครับว่านตัวนี้นะครับ เพิ่นนะครับ เอ่อ เพิ่นให้ถือหัวว่านตัวนี้นะครับไว้ในกระโตนะครับเพิ่นก็บอกว่าใส่บ่ถองรองบ่ติดนะครับเออในเมื่อมันติดมันพลาดไปถือผู้อื่นเอาหัวว่านนี่ให้กินนะครับ มันสิถอนออกทางอ้วกบ้างทางปัสสาวะอุจจาระบ้างนะครับผมมันสิขี้คายออกไปนะครับพวกยาต่างๆแต่หากพ่อแม่ถ้าหากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่เพิ่นเรียนสายนี้มานะครับ เพิ่นก็จะสามารถเอาว่านนี้นะครับ ไปเฮ็ดน้ำมนต์อาบน้ำมนต์กินกินหัวว่าน แล้วกินเข้าไปแล้วของทุกสิ่งที่มาแบบใดมาเข้าในตัวลูกศิษย์เพิ่นหรือว่า เข้าในไอ้กระตูของไผกะยานะครับเพิ่นจะสามารถนะครับ มาแบบใดเพิ่นจะให้กลับไปทางเก่าเลยนะครับ อันนี้ เพราะว่า ไปหลายคนแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่นเรียนมาสายนั่นนะครับสาย สายดำนะเพิ่นเรียนมาสายดำอยู่แล้วบัดนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มีสายดำแต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นบ่เอามาใช้ นะครับเพิ่นเรียนมาคือกันแต่เพิ่นเอาว่านชนิดนี้นะครับว่านตีกับนี่นะครับ ผสมลงไปในน้ำมนต์แล้วก็อธิษฐานแผ่เมตตาให้แล้วก็ส่งไปว่ามาทางใดก็ไปทางนั้น แล้วคนที่เฮ็ดมานี่ก็เจ็บเป็นเอ็นดุนก็อายุสั้นนะครับว่านตัวนี้มีประโยชน์หลาย เอานะครับพี่น้องทุกท่านผมจะพาไปเบิ่งต้นและใบนะครับ ส่วนหัวนั้นนะครับ ผมนะครับสิไปค้นเบิ่งรูปนะครับใน Facebook แล้วผมสิแคปมา ทิมไว้ใต้คอมเมนต์ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อนะครับ เอานะครับผมขออนุญาตกลับกล้องเด้อบาดนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้เบิ่งนะครับ เพราะว่ามีว่านอยู่หลายตัวนะครับ เอาลืมบอกเลยครับเด้อพี่น้องทุกท่านถ้าผู้ใดอยากได้ว่านได้ ว่านชนิดใดก็อยานะครับที่เห็นในช่อง YouTube ของผมนะครับที่มีนะครับติดต่อผมสิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตนะครับไอ้ ปรับไอ้ ขาตั้งกล้องจักหน่อยนึงเนาะครับเนาะเพื่อบ่เป็นการเกะกะนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเด้อ แล้วก็ขอขอบคุณคนที่มารับชมเด้อพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ได้เอานะครับ นี่นะครับ ลักษณะใบว่านจะคือกันเบิดเด้อครับพี่น้องว่านแต่ละชนิดก็ได้บางสิ่งบางอย่าง หน้าใบสิเป็นจังซี่เด้อนี่นะครับ อันนี้คือหน้าใบว่านตีกับนี่ครับพี่น้องทุกท่านนะครับ นี่นะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้ละ ให้พี่น้อง ไปเปรียบเทียบเบิ้งนะครับว่าคือว่านตัวใดนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าที่หายากอยู่ดอกนะครับอยู่ในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าผมก็ได้นำมาได้สี่หัวหนึ่งน้อยๆนึงครับมาขยายพันธุ์อธิษฐานจิตดีๆแล้วก็ปลูก เพิ่นจังแพร่มาให้นะครับบาดนี้เบื้องใต้ใบนะครับนี่นะครับ เด้อใต้ใบจะลื่นๆไปจะบ่มีขนจากหม่องเด้อนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ต้นก็สิเป็นต้นเขียวๆนะครับดอกก็คล้ายๆกับดอกกระเจียวนะครับ ต้น นี้นะครับเป็นต้นสีเขียวนะครับแบบนี้นะครับ ผมกำลังขยายพันธุ์ไว้นะครับ นี่นะครับดอกเพิ่นนะครับ นี่นะครับ นี่ ลักษณะดอกจะคล้ายกันแต่ว่าให้พี่น้องสังเกตเบิ่ง มันที่มีแขวอยู่ทางในนี่นะครับที่เป็นคือปวกแขวปวกหัวสั้นนี่แหละอันทางในเขียวนะครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แมนเบิร์ดนะครับนี่ กำลังขยายพันธุ์ไว้นะครับนี่นะครับ ว่านตีกับนี่ดีเด้อนะครับ ปลูกไว้แต่ซอยเหลือคนครับพี่น้อง คือผมบอกให้พี่น้องฟังนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งอีกครับนี่นะครับอันนี้ก็ปลูกไว้คือกัน นะครับนี่นะครับ อันตัวนี้ใส่กระถางไว้นะครับว่านอันเดียวกันนะครับนี่นะครับในกระถาง ผมเขียนไปไว้บ่มีลืมนะครับเด้อผู้ใดอยากมาบูชาเอานะครับช่วงนี้กะว่านก็ขึ้นต้นแล้วกะ กะทรงยากนะครับอาจสิได้หัวไปนะครับ แต่สำหรับคนที่บ่อยากปลูกนะครับ เอาหัวไปติดตัวไว้จนแห้งพุ่นกะ กะมาบูชาเอาเด้อพี่น้องติดต่อมาก็แล้วกันนะครับ ว่านตีกับคือว่านสวนกับ ว่าง่ายๆว่านแก้คุณไสยว่านเป็นว่านมหาสะท้อนนะครับ ว่านแก้ยาสั่งก็แก้นะครับแก้คุณไสยก็แก้ได้นะครับ แต่ว่าว่านตัวนี้จะแห้งกว่าว่านขอทองแก้นะครับ คันซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่เพิ่นเอาให้เฮากินแบบใดมันออกไปมันก็ไปหาเพิ่นแหละครับผู้เพิ่นบ่หวังดีนำเฮาเด้อนะครับ เอานะครับคลิปนี้นะครับผมขอฝาก ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป่าเขียวอีกต่อไปเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ